สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการพลังงานวันนี้นะครับผมแทนคุณจิตติสระครับวันนี้มาพบกับท่านผู้ชมเช่นเคยนะครับผมอยู่ที่โรงแรม Millennium Hilton นะครับซึ่งเป็นโรงแรมหรูระดับ 5 ดาวนะครับซึ่งมีบรรยากาศที่โอ้โหทำให้เราหลีกเล้นจากความอึดอัดความวุ่นวายของสังคมเมืองนะครับมาสู่ความสงบสุข แต่สิ่งสำคัญไม่ใช่แค่นั้นนะครับก็คือการให้บริการด้วยเรียกว่าจิตบริการอย่างแท้จริง และก็เรื่องของคุณภาพ และก็สิ่งที่นำมาให้บริการเรานั้นนับว่าน่าสนใจมากครับวันนี้ผมอยู่กับทีม leader ของ Eforea นะครับคุณอัตรคุปภูมิพีระวิภพสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะครับที่นี่ก็เป็นสปา
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็มีความบรรยากาศที่เงียบสงบหลีกเล้นจากความวุ่นวายได้จริงๆ
ใช่ครับ
ทราบว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยเรามี3มีแนวคิดเกี่ยวกับเรื่องของการที่เราจะพักหนีหลีกหนีใช่ไหมฮะมีอะไรบ้างครับ
ครับผม เราก็จะมี3การเดินทางนะครับ ก็จะมี Escape Journey
การเดินทาง
หลีกหนีครับผม Escape Journey Essential Journey แล้วก็ Men's Journey ครับผม Essential Journey เนี่ยเราจะเน้นในทางใช้เทคโนโลยีครับ มาทำให้มาทำสปาและให้เห็นผลเลยตั้งแต่ทางครั้งแรกที่ทำ
ครับ
แล้วก็ Escape Journey เราจะใช้ผลิตภัณฑ์ที่มาจากธรรมชาติครับออร์แกนิกทั้งหมด
เช่นอะไรบ้างฮะที่อยู่ตรงนี้ด้วยไหมฮะ
<laughs> ด้วยครับด้วย <laughs> คือแล้วก็ของคุณผู้ชายครับก็มีของคุณผู้ชายที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับคุณผู้ชาย
ครับ ครับมี Escape Essential แล้วก็ Main Journey แล้วก็ของผู้ชายโดยตรง
Men's Journey ครับครับผม ใช่ครับ
โอ้แสดงว่าการจับกลุ่มเป้าหมายใหม่ของผู้ชายเนี่ยถือว่าเป็น target หลักด้วยเพราะว่าปกติแล้วผู้หญิงจะเข้าสปามากกว่าใช่ไหมฮะ
ใช่ครับหลังจาก research ของเรานี่คือพบว่าปัจจุบันนี้ครับคุณผู้ชาย 50% เชียวครับที่เป็นแขกของสปา
ไม่น่าเชื่อ
หลักอยากหล่อขึ้นครับวิวัฒนาการมันเปลี่ยนไปแล้ว <laughs> อย่างเงี้ย
ใช่ครับผู้ชายเดี๋ยวนี้ก็รักสวยรักงามขึ้นนะฮะไม่ธรรมดานะครับ
ครับผม เรียกว่ารักษาเนื้อรักษาตัวเลยครับ
โอเคครับ
รักสวยรักงามได้ดู
ก็ดูดีด้วยโอเคครับ
<laughs> ครับผม
ทีนี้วันนี้มีวัสดุอุปกรณ์อะไรต่างๆที่เป็นออร์แกนิกที่ทีนี้ก็เป็นเทรนด์นะฮะคนที่มันจะต้องเวลาเขานึกถึงเนี่ยโดยเฉพาะรายการพลังงานกับพลังงานเราก็จะมองเรื่องของ
ครับผม
global warming เรื่องของการอนุรักษ์รักษาพลังงานซึ่งมันก็จะรวมถึงเรื่องของ green concept ด้วยสีเขียวนะครับพลังงานเรื่องออร์แกนิกเรื่องอะไรต่างๆด้วย
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ ครับผม
นะฮะก็จะเข้ากับคอนเซ็ปต์ของที่นี่ด้วย
ใช่ครับ
อะไรบ้างคือสิ่งที่เป็นไฮไลท์ที่คนที่ เป็นคนรุ่นใหม่ๆ แล้วก็คนที่ห่วงใยโลกเนี่ยอยากจะเข้ามาแล้วเฮ้ยมีสัมผัสอะไรบ้างเมื่อกี้พูดแล้วออร์แกนิกเลย
ครับ ครับผมก็คือผลิตภัณฑ์ของที่นี่นะครับก็จะเป็น พืชพันธุ์พื้นเมืองของออสเตรเลีย
อ๋อเหรอฮะ
ใช่ครับก็จะเป็น organic plant ปลูกเดียวออร์แกนิกครับผมแล้วก็ไม้ไผ่นี้ครับเราจะมาใช้นวดด้วย
อ๋อเหรอฮะ
อันนี้ก็ไม้ไผ่ออร์แกนิกครับ
สุดยอดเลยนะฮะ
อันนี้ไม่ใช่มาทุบนะฮะเอามา
นวดยังไงฮะคลึง
คลึงครับคลึง
คลึงบริเวณต่างๆที่คอ
บริเวณที่คอกับที่ขาครับผม
เห็นไหมฮะท่านผู้ชมครับ back to the basic นะเขาบอกว่า think global act local นะฮะคิดให้สู่สากลแต่ปฏิบัติแบบภูมิปัญญาท้องถิ่น
ใช่ฮะใช่ โอ้นะครับ ครับผม
อันนี้คนไทยก็คุ้นเคยอยู่แล้วไม้ไผ่ใช่ไหมครับและอื่นๆแล้วครับมีอะไรบ้างโดยเฉพาะผมสนใจเรื่อง
ไม้ไผ่
men journey ใช่ ไหม
Men Journey ครับผมอันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของ
ครับ
Men Journey ครับ ก็
จะมีอะไรพิเศษนะฮะ
เราจะมี ทรีเมนต์ที่เรียกว่า three part recharging massage ครับ
ครับ
three part นี่คือ 3 อย่างเราใช้ผลิตภัณฑ์ 3 อย่างก็คือมีการใช้ waxing
waxing
waxing เอามา massage ครับ
อืม
แว็กเป็นแว็กที่เหมือนใส่ผมเนี่ยครับ
ครับครับ
เอามานวดแล้วก็มี oil ครับ relaxing oil
อืม
แล้วก็มีเนี่ยครับ
มัส
bamboo ครับ
bamboo massage
ดูเหมือนจะไปตีไม่ใช่นะครับ
แต่ลักษณะ bamboo นี่มันนี่ของในไทยใช่ไหมครับ
นี่ของออสเตรเลียครับผม
ของออสเตรเลียพวกผมกำลังดูว่ามันลักษณะทรงกระบอกมันไม่ค่อยเหมือนกับ
มัน ใช่ฮะคนละพัน
คนละพันธุ์กัน
คนละพันคนละสายพันธุ์จากของไทย
มันมีผลไหมฮะต่อการวิธีนวดของความแตกต่างที่ทำไมต้องใช้ผลิตภัณฑ์จากออสเตรเลียครับ
ก็คือคุณอีเห็นไหมครับมันจะไม่มี
ไม่มีตาไม่มีเสี้ยน
เรียกว่าไม่มีตาไม่มีเสี้ยนคือจะเกลี้ยง
อืม
จะเป็นพันธุ์นี้ที่เขาจะเกลี้ยงมาเลย
ครับโอเคหรืออะไรท่านอาจจะมาทดลองดูก็ได้นะครับ
ครับผม เชิญเลยครับ <laughs> นอกจากผลิตภัณฑ์ที่ดีที่นำเข้าจากต่างประเทศแล้วเนี่ย
นะครับ อืม
เราก็จะใช้ การดูแลปฏิบัติแบบเฉพาะบุคคลครับ
อ๋อ
คือเราพอสมมติว่ามีเราแขกของเรานี่ไม่ใช่แค่มาท่องเที่ยวอย่างเดียว
ฮะฮะ
บางท่านมาประชุม
อ๋อ
โอ้เหนื่อยเครียดเราก็จะมีการให้กรอกกล่อมก่อนใช่ครับมีทรีทเมนท์ที่จะช่วย
อืมก็จะมีวิธีมีทรีทเมนต์อ๋อครับ มี case history คือต้องถามประวัติก่อน
ลำดับ ใช่ครับเหมาะ
ว่าแขกแต่ละคนชอบอะไร
จะได้เหมาะกับทุกคน
และมีโรคประจำตัวอะไรไหมชอบ
ถูกต้องครับ
ดูแลอะไรเป็นพิเศษนะฮะ
ใช่ครับผม
ช่วงโปรโมชั่นมีอะไรที่เป็นพิเศษสำหรับท่านผู้ชมที่มาเที่ยวบ้างครับ
ช่วงโปรโมชั่นก็ช่วงนี้ก็เป็น summer package ครับ
อืม
ก็คือก็จะมีการทำนวดตัวขัดตัวแล้วก็ ทำหน้าครับ3อย่าง
อ๋อ
รวมกัน
ครับครับนวดตัวขัดตัวทำหน้าสามอย่างรวมกันนะครับ
ใช่ครับปกตินี่คือเราจะแยกครับแต่นี้
อืม
ใน summer package นี้เราก็จะ
อืม
เอามารวมกันครับผม
แต่ว่าเวลาทำก็คงจะ ต้องทำไปพร้อมๆกันหรือว่าแยกๆกัน
แยกกันแยกกันครับทำอันนี้ก่อนอันนี้ก่อนเลยนะครับผม
<laughs> ผมก็เลย นั่งจินตนาการเดี๋ยวเข้ามาปุ๊บ <laughs> นวดตรงก็นวดไป
อ๋อ
ขัดตัวก็ขัดไปทำหน้าก็ทำไปก็น่ารักดีนะฮะ
ครับผม แยกแยะนะครับผม
ครับเอาล่ะทีนี้ก็สิ่งสำคัญที่อยากจะท่านผู้ชมหลายท่านอาจจะอยากทราบมากขึ้นก็คือว่าในสิ่งที่เรานำมาใช้เป็นผลิตภัณฑ์เนี่ยเวลาคนปวดเมื่อยเนี่ยบางคนเขาจะนึกถึงการบำบัดด้วยนะครับเช่นว่ามันจะมีผลดีต่อสุขภาพอย่างไรนะครับมันไม่ใช่แค่หายเมื่อยอย่างเดียวคือความเครียดความเมื่อยเนี่ยมันนำมาสู่โรคได้ใช่ไหมครับเช่นโรคบางโรคเช่นว่าเขาบอกว่าถ้าเก็บความเครียดไว้มากโอกาสจะเป็นมะเร็งก็มี
ครับผม ครับผม ใช่ครับใช่ ครับผม
นะครับถ้าเครียดแล้วระบายออกไปอย่างไม่ถูกต้องเช่นไปด่าทอหงุดหงิดงุนง่าน <laughs> ก็เป็นโรคหัวใจใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นนี่คือตัวอย่างวันนี้เราจะมีวิธีการที่จะทำให้ให้ความรู้ไปพร้อมๆกับการดูแลสุขภาพของท่านผู้มาใช้บริการอย่างไรครับ
ครับผมใช่ครับ ก็คือก่อนทำเนี่ยเราจะบอกครับว่า เราจะถามถึงไลฟ์สไตล์ว่าทำยังไงถ้าเกิดเราทราบว่าไลฟ์สไตล์เขาสมมุติว่า นั่งทำงานอยู่นานๆแล้วเกิดอาการเครียดเราก็จะมีการ
อืม
บอกให้พักผ่อนบ้าง
อืม
แล้วก็ ผลิตภัณฑ์เองเนี่ยก็จะแนะนำให้เขาใช้ผลิตภัณฑ์ที่บ้านครับ
ครับเขาเรียกเป็นออฟฟิศซินโดรมใช่ไหมฮะคือว่าโรคที่เกิดจากการทำงานออฟฟิศ
ใช่ใช่ครับผม ใช่ครับ
ท่าเดิมนานๆเล่นมือถือ
<laughs> ใช่ครับ
คอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยซึ่งเดี๋ยวนี้ก็เป็นโรคที่คนพบได้ในปัจจุบันคือโอเค นอกจากการดูแลในเรื่องของผลิตภัณฑ์การดูแลบริการแล้วเนี่ยการให้ความใส่ใจเรื่องของวิถีชีวิตไลฟ์สไตล์
ใช่ครับไลฟ์สไตล์ใช่ครับผมเรียกว่าดูแลตั้งแต่ที่นี่ยันไปถึงที่บ้านเพราะว่าเราจะแนะนำผลิตภัณฑ์
ก็สำคัญด้วยนะครับ
ที่เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ของเขาไปด้วย
คือเดี๋ยวนี้การตลาดเนี่ยเขาจะเน้นหาจุดเด่นที่แตกต่างจากที่อื่นผมคิดว่าการที่มี Men Journey นะครับสำหรับผู้ชายโดยเฉพาะเนี่ยถือว่าเป็นจุดเด่นที่แตกต่าง
ครับผม ใช่ครับ
แล้วก็ฟังชื่อแต่ละชื่อทั้ง Escape ทั้ง Essential แล้วก็ทำให้รู้สึกว่ามันเป็นมุมที่อยากจะมาหลบเพื่อพักผ่อนหนีความวุ่นวายถือว่าจับ
ใช่ครับ
marketing ได้ถูกต้องมากนะฮะ
ครับผม
ทีนี้ทางผู้หญิงแล้วฮะสำหรับผู้หญิงสวยๆที่แบบว่าบางทีอยากจะสวยขึ้นอยากจะดูแลสุขภาพขึ้นเพราะผู้หญิงก็เป็นกลุ่มเป้าหมายหลักอยู่แล้ว
ครับผมใช่ครับเราก็จะมี Escape กับ Essential Journey ที่มีแบรนด์ที่เหมาะสมกับสำหรับผิวผู้หญิงเอเชียโดยเฉพาะครับผม
ครับเอาละครับ
แล้วก็
แล้ว
เน้นในเรื่องของเทคโนโลยีแล้วก็เน้นในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่เป็นออร์แกนิกด้วยครับ
ครับเอาละครับท่านผู้ชมนี่คือสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะนำเสนอในรายการของเราเพราะว่าเราเห็นว่าเป็นสปาที่ให้ความสำคัญกับเรื่องสิ่งแวดล้อมซึ่งการพูดถึงพลังงานนั้นคงไม่ใช่แค่เรื่องของการที่เราจะประหยัดอย่างไรเท่านั้นนะครับแต่ต้องคำนึงถึงองค์รวมด้วยครับครับช่วงท้ายรายการของเราก็มีคำถามมาให้ท่านผู้ชมร่วมสนุกได้ง่ายๆนะครับถามว่าเจ้าสิ่งที่ผมถืออยู่นี้นะครับมาจากประเทศอะไรครับ
โอ้โห
<laughs> ง่ายไหม
ง่ายง่ายทีเดียว
ท่านผู้ชมที่ฟังอยู่ตลอดเวลาก็จะทราบอยู่นะฮะเจ้าสิ่งที่ผมถืออยู่นี่นะฮะ ท่านต้องเดาให้ได้ว่ามันคืออะไรนะครับแล้วผมถามง่ายๆว่ามาจากประเทศอะไรแค่นั้นแหละครับถ้าท่านตอบถูกก็เราก็จะมีของรางวัลให้เป็น gift voucher ให้สำหรับมาใช้ที่นี่นะครับ
<laughs> ครับผม
วันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับขอให้ท่านผู้ชมมีสุขภาพแข็งแรงครับพวกเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ